สวัสดีนะคะ สวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่วันย่าอบ ชีวิตบ้านๆนะคะ นี่ก็ฝนว่าจะขึ้นไลฟ์นะคะ ฝนตกพอฝนตกคุณพ่อก็ คุณปู่สมบูรณ์ก็ออกไปดูคันเบ็ดนะคะ ดูเบ็ดนะคะ เราก็เป็นห่วงเนาะพ่อกับลูกกับน้องอุ่นเรือนนะคะ ไปดูเบ็ดกันเนาะ เรายืนอยู่หน้าบ้านนะคะ เป็นห่วงนะคะ แล้วก็เห็นแสงไฟนู้นนะคะ อยู่ทางโน้นแล้วก็เป็นห่วงนะคะ แล้วก็คอยอยู่บนบ้านเนาะเพราะเราไม่มีไฟ เพราะเราไม่มีไฟฉายนะคะทุกท่าน เรารออยู่นะคะ เราจะเดินไปแล้วก็กลัวงูเราลืมชาร์จไฟไว้เนาะ ตอนเราอาบน้ำไฟก็ดับนะคะ โอ้ยเรารีบวิ่งมาเลยนะคะคุณพ่อก็ขึ้นไลฟ์อยู่เนาะเราเรียกก็ไม่ได้เพราะเรารีบเดินนะคะเรากลัวหกล้มเลยนะมันอยู่ไกลจากตัวบ้านไปหน่อยนึง มีห้องน้ำข้างนอกนะคะ ห้องน้ำของเรายังทำไม่เสร็จเนาะ เราลืมชาร์จแบตเอาไว้เนาะนู่นคุณพ่อก็ได้นู่นเขาดูปลานะคะ ชีวิตเขาชอบใส่เบ็ดนะคะ หาปูหาปลานะคะเขาจะดีใจมากเลยนะ ได้ตัวหนึ่งก็จะดีใจนะคะ เราว่าเช้าก่อนก็ได้เขาก็ไม่ยอมนะคะ ยังห่วงดูเบ็ดดูอะไรอยู่นะคะ ไม่รู้ได้หรือเปล่าเนาะถ้าได้เขาก็บอกเรียกเราแล้วแหละ <laughs> สงสัยไม่ได้นะคะทุกท่านเอ้ย นี่แหละความสุขของตายายเนาะ ยาวๆเหย่ๆกันหมักหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะคะ <laughs> คุณพ่อเป็นคนใจเย็นนะคะ ส่วนคุณย่าก็เป็นคนสองซิมประมาณนั้นแหละ นั่นนะคะก็รอคุณพ่อมานะคะ ถ้าได้เขาจะเรียกแม่ได้ปลาเลยแม่ประมาณนั้นดีใจมากนะคะตอนนี้ตอนคงจะไม่ได้หรอกนะคะ เขาคงจะเบื่อย่าเจียวไข่นะคะ ก็เลยต้องไปหาปลามากินนะคะ <laughs> ทำเองนะคะ ทอดปลาหมักปลาทำปลาเองเนาะ เราไม่มีฝีมือหรอกอาหารไทยนะเป็นอาหารจีนอ้าวฟ้าแลบอีกแล้ว โอ้โห ได้จริงด้วย โอ้โห คุณพ่อเราดูไกลๆแล้วก็เห็นแล้วนะได้ปลานะคะ อุ่นเรือนวิ่งมาดีใจใหญ่เลยใช่ไหมอุ่นเรือน โอ้โหเขาเรียกโอ้ได้แล้วได้แล้วอุ่นเรือนไปอยู่กับพ่อไปลูกไป เราไปไม่ได้นะคะมันมืดเนาะแล้วก็หกล้มนะคะ เราเห็นปลาช่อนนะใช่หรือเปล่านะตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะเนี่ยอยู่ไกลๆเราก็มองเห็นนะ อุ่นเลือดไปหาพ่อหนูไปลูกมีเพื่อนพ่อเพื่อนพ่อหนูไป เนี่ยถ้าได้ปลาก็ตะโกนบอกได้แล้ววันนี้นะคะความสุขนะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าเราถ่ายคลิปอยู่ ปลาอะไรพ่อ ว่าแล้วแม่มองเห็นนะปลาช่อนนะ ตัวใหญ่ไหม โอ้แม่มองอยู่ไกลแม่ก็มองเห็นนะว่าตัวใหญ่นะปลาช่อนนะคะ เดี๋ยวอุ่นเรือนเล่นกับอะไรนะนางเทวีนางอะไรนะ คางคกเขาเรียกอะไรน่ะเทวีเทวีอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเขารอดูผลงานเขานะคะ เอาคืนบ้านก่อนเอาเข้าบ้านก่อนเราไม่ได้เอาถังมาใส่นะพ่อนี่
ไม่มี
เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว
ดู
มือพ่อนะคะ ปลาดุกปลาช่อนนะคะโอ้โหเก่งมากเลย
เป็นไงเป็นไง เป็นไงล่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
หาว่าเราหากินไม่หมาน
<laughs>
เอ้ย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 
นะเดี๋ยวแม่ไปผ้าเขียวก่อนนะพ่อนะ พ่อแม่ไปผ้าเขียวก่อนนะ
เดี๋ยวไปใส่นนเลย ใส่เหยื่อตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวแม่ไปเอาไม้พ่อนะ
เห็นไหม
หากินแบบบ้านๆนะโอ้ลืมกดวิดีโอนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไรเราก็ได้ตัวใหญ่แล้ว